ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม ขอบสนาม TOP สิบ วันนี้ขอเสนอตอน สิบ โมเมนต์น่าจดจำไม่ลืมของลีโอเนล Messi ในสีเสื้อของบาร์เซโลนาอาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ โมเมนต์แรกสัญญาณกระดาษเช็ดปากนี่คือกระดาษเช็ดปากที่มีสมบัติล้ำค่าและมีมูลค่ามากที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้และมันก็เป็นสัญญาฉบับแรกระหว่างลีโอเนล Messi กับบาร์เซโลนาด้วยซ้ำย้อนกลับไปเมื่อเดือนกันยายนปี สองพัน นะครับที่ตอนนั้น Messi เพิ่งมีอายุเพียง สิบสาม ขวบได้บินจากอาร์เจนตินาเพื่อมาทดสอบฝีเท้ากับบาร์เซโลนาซึ่งเจ้าตัวก็สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและก็ผลงานไปเข้าตาชาลีเรซักเลขาธิการฝ่ายเทคนิคของสโมสรที่เมื่อเห็นลีลาของเด็กคนนี้ไม่นานก็รับรู้ได้ถึงฝีเท้าอันเอกอุเกินกว่าอายุของตัวเขาเองแต่ทว่าการที่บาร์ซ่าจะเซ็นสัญญากับ Messi มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเนื่องด้วยที่เขานะครับไม่ใช่นักเตะยุโรปทำให้มันต้องมีเงื่อนไขหลายอย่างทั้งต้องหางานให้พ่อของ Messi รวมไปถึงต้องรับผิดชอบค่าฉีดฮอร์โมนให้กับ Messi ทำให้เรื่องราวต้องผ่านไปหลายเดือนซึ่งหลัง Messi นะครับบินมาทดสอบฝีเท้าพ่อของเขาก็เริ่มไม่สบอารมณ์และกำลังจะพาลูกชายไปทดสอบฝีเท้ากับสโมสรอื่นเวลาล่วงเลยมาจนถึงเดือนธันวาคมนะครับก็ได้มีการนัดพบกันระหว่างชารีเลซักกับแมวมองและตัวแทนของ Messi ก่อนที่จะมีการพูดคุยกันถึงชื่อของ Messi นะครับและก็กดดันให้บาร์ซ่ามอบสัญญาให้กับตัวนักเตะทันใดนั้นทางฝั่งเรซักก็หยิบกระดาษเทชชู่พร้อมเขียนข้อความลงไปว่าณสโมสรบาร์เซโลนาวันที่ สิบสี่ ธันวาคมปี สองพัน ต่อหน้ามินเกยาโอราซิโอชาลีเรซักตำแหน่งเลขาธิการฝ่ายเทคนิคสโมสรบาร์เซโลนาดำเนินการภายใต้ความรับผิดชอบของเขาให้คำสัญญาว่าแม้จะมีบางความเห็นที่ต่อต้านการเซ็นสัญญากับนักเตะอย่าง Messi แต่เราจะยังคงรักษาข้อตกลงให้ไว้ได้ตลอดไปซึ่งนั่นก็คือสัญญาครั้งประวัติศาสตร์แหละครับผมเพราะว่าจากนั้นช่วงต้นเดือนมกราคมปี สองพันหนึ่ง Messi ก็ได้กลายเป็นนักเตะของบาร์เซโลนาอย่างสมบูรณ์แบบพร้อมกับที่สโมสรนะครับให้บ้านหนึ่งหลังกับครอบครัว Messi ค่าตั๋วเครื่องบินไปกับยูอาร์เจนตินาหางานให้คุณพ่อของ Messi เสร็จสรรพและรับผิดชอบค่าฉีดฮอร์โมนในทุกเดือนที่ราคา สองหมื่น ยูโร โมเมนต์ที่สองเปิดซิงนัดแรกกับทีมชุดใหญ่หลังจากได้รับสัญญากับบาร์ซ่านะครับผมเจ้าหนูจากอาร์เจนตินาก็ได้โลดแล่นกับทีมชุดเยาวชนหลายปีค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับจนกระทั่งได้รับโอกาสในทีมชุดใหญ่ซึ่งมันเกิดขึ้นในเกมอุ่นเครื่องที่พบกับ เอฟ ซี ปอร์โตของโชเซ่มูรินโญ่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสาม ซึ่งตอนนั้นนะครับ Messi มีอายุเพียง สิบหก ปี สี่ เดือนกับ ยี่สิบสาม วันแต่ทว่าเกมทางการนะครับผมต้องรอคอยจากวันนั้นนานพอสมควรเพราะว่ามันเกิดขึ้นในวันที่ สิบห้า ตุลาคมปี สองพันสี่ นัดที่ เจ็ด ของลาลิกาสเปนในปี สองพันสี่ถึงสองพันห้า วันนั้นนะครับผมบาร์เซโลนายกพลออกไปเยือนเอสปันยอนและเกมวันนั้น Messi ถูกส่งลงสนามมาในช่วง แปด นาทีสุดท้ายของเกมแทนที่ของเดโก้ซึ่งนั่นนะครับคือก้าวประวัติศาสตร์ของเด็กน้อยจากอาร์เจนตินาวัย สิบเจ็ด ปีทำให้เขานะครับผมสร้างสถิติเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดที่ได้ลงเล่นในเกมอย่างเป็นทางการของสโมสรบาร์เซโลนาณขณะนั้นแต่มันนะครับผมไม่ได้สำคัญเท่ากับวินาทีต่อจากนั้นนะครับที่เชื่อว่าน้อยคนจะคาดว่าไอ้หนูคนนี้แหละกำลังจะก้าวขึ้นมาเป็นตำนานของสโมสรในเวลาต่อมา โมเมนต์ที่ สาม ประตูแรกกับบาร์ซ่าภายหลังประเดิมนัดแรกแล้วนะครับผมจุดหมายต่อไปที่ Messi เองตามหานั่นคือการเปิดซิงกับทีมชุดใหญ่ให้ได้แต่ว่าในสถานการณ์ตอนนั้นนะครับผมมันไม่ง่ายเลยเนื่องจากตัวเขาไม่ถูกส่งลงสนามแบบสม่ำเสมอซึ่งส่วนใหญ่ก็หนักไปทางไม่มีชื่อบนม้านั่งสำรองซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ที่แฟรงค์ไลการ์ดนะครับกุนซือของทีมในตอนนั้นจะเก็บ Messi ไว้เป็นตัวสำรองเพราะว่าด้วยอายุของ Messi ยังคงถูกจำกัดคำว่าดาวรุ่งจนกระทั่งเกมนัดที่สามสิบสี่ของซีซั่นนะครับมันตรงกับวันที่หนึ่งพฤษภาคมปีสองพันห้าวันนั้นนะครับบาร์เซโลนาเปิดบ้านพบกับอัลบาเซเต้เจ้าหนูลีโอเนล Messi นะครับผมถูกส่งลงสนามในฐานะตัวสำรองช่วงสองนาทีสุดท้ายแทนที่ของซามูเอลเอโต้แม้ในเวลาสนามจะน้อยนะครับแต่ทว่า Messi ในวันนั้นก็สามารถประเดิมตุงแรกได้สำเร็จจากการแอสซิสต์ของ Ronaldo ซึ่งวันนั้นนะครับถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมแน่นอนว่ามันไม่มีใครตื่นขึ้นมาคาดคิดว่าเขาจะก้าวขึ้นมาเป็นดาวยิงตัวความหวังของทีมและจะผลิตประตูให้กับแฟนบอลได้ชื่นชมมากกว่าหกร้อยประตู โมเมนต์ต่อมาดาวซัลโวตลอดกาลจากวันแรกที่เขาพาลูกบอลไปกระทบก้นตาข่ายเหตุการณ์เหล่านั้นมันก็เกิดขึ้นอีกหลายร้อยครั้งจนกระทั่งตัวเลขมาไปแตะที่คำว่าดาวซัลโวของสโมสรแน่นอนว่านี่ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะถ้าวัดจากผลงานนะครับและตัวเลขแต่ขวบปีของ Messi สถิติดังกล่าวนะครับมันไม่ได้เกินเลยไปเลยสักนิดหกร้อยเจ็ดสิบสองประตูเป็นตัวเลขที่ Messi ทิ้งไว้ที่บาร์เซโลนาแม้มันจะต้องหยุดนิ่งลงแต่เพียงเท่านี้แต่ทว่ามองกันตามความเป็นจริงจากสถิติแบบนี้นะครับให้เวลาอีกสิบปีก็ยังไม่รู้ว่าใครกันจะก้าวขึ้นมาโค่นบัลลังก์ไปได้เอาแค่อันดับสองอย่างเซซ่าโรดริเกซที่ยิงไปสองร้อยสามสิบสองประตูก็ยากต่อการทำลายแล้วแน่นอนว่าตัวเลขของ Messi อันนี้นะครับผมน่าจะอยู่บนยอดไปอีกนานหลายสิบปีเพราะว่าคุณสมบัติของคนที่จะทำลายนั้นคุณแม่งต้องมีผลงานที่สม่ำเสมอแถมต้องลงเล่นกับทีมไม่ต่ำกว่าสิบปีอีกทั้งสองปัจจัยดังกล่าวนะครับก็ยังไม่การันตีว่าคุณจะทำได้บอกเลยครับว่าสถิติหกร้อยเจ็ดสิบสองประตูของ Messi นั่นแหละมันอาจจะเป็นร่องรอยที่ Messi ทิ้งไว้ให้กับแฟนบอลได้ชื่นชมตลอดกาลก็เป็นได้โมเมนต์ที่ห้าลงเล่นมากที่สุดตลอดกาลนอกจากจะครอบครองสถิติซัดประตูให้กับทีมมากที่สุดแล้วนะครับผมลีโอเนล Messi ยังคงเดินหน้าสร้างสถิติเป็นนักเตะที่ลงสนามในสีเสื้อของบาร์เซโลนามากสุดที่จำนวนเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดนัดนับตั้งแต่ปี สองพันสี่ ซึ่งจากจำนวนดังกล่าวนะครับจำแนกออกมาเป็นลาลิกาสเปนห้าร้อยยี่สิบนัดฟุตบอลถ้วยยี่สิบนัดบอลยุโรปหนึ่งร้อยห้าสิบสามนัดและรายการอื่นๆอีกยี่สิบห้านัดแน่นอนว่าสิ่งสำคัญสุดคือเขาอยู่บนยอดสุดของพีระมิดลงเล่นนี้และมันยากมากเลยครับที่จะหาใครสักคนได้โอกาสลงสนามกับสโมสรเดียวได้มากมายถึงเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดเกมอะ โมเมนต์ที่หกทริปเปิลแชมป์สองรอบคำถามที่ยากมากต่อการคิดคำตอบก็คือบาร์เซโลนาที่แม่งไม่มี Messi จะกอบโกยความสำเร็จได้มากขนาดนี้หรือเปล่าแค่คำตอบมันคงไม่สำคัญนะครับเพราะกับชีวิตจริง Messi และบาร์เซโลนาต่างเกื้อหนุนกันพาสโมสรพุ่งชนความสำเร็จอยู่เรื่อยๆโดยเฉพาะในปี สองพันแปด และปี สองพันสิบสี่ ที่พวกเขาสามารถสอยทริปเปิลแชมป์มาครองได้ครั้งแรกมันเกิดขึ้นในยุคของเป๊ปกวาร์ดิโอลาที่โคตรแข็งแกร่งอัดแน่นด้วยคุณภาพทุกตำแหน่งส่วนอีกครั้งนะครับผมถูกสถาปนาโดยลุยส์เอนริเก้ที่จะว่าไปมันก็ยอดเยี่ยมกว่าด้วยซ้ำหากถามว่าเพราะอะไรนะครับก็บอกได้เลยว่าเพราะอาซูการาน่าในซีซั่น สองพันสิ สิบสี่ถึงสองพันสิบห้า นั้น พวกเขาสอยแชมป์มาเชยชมได้มากถึง ห้า ถ้วย และก็กลายเป็นที่กล่าวขานจนถึงทุกวันนี้ในความเก่งกาจและยอดเยี่ยมของขุมกำลังที่ผสมกันออกมาจนรสชาติมันกลมกล่อมและไม่ใช่เรื่องที่ฟลุกกับตำแหน่งแชมป์ที่มี Messi เป็นคนนำทัพกวาดแชมป์แบบไม่รู้จักเบื่อ โมเมนต์ที่ เจ็ด ห้า แชมป์ในความทรงจำอย่างที่กล่าวไปในประเด็นเมื่อสักครู่นี้แหละครับผมซีซั่น สองพันสิบสี่ ถือว่าเป็นปีที่สุดยอดของบาร์เซโลนาและตัวของ Messi แล้วเพราะด้วยความสำเร็จที่โกยมาได้ถึง ห้า trophy แชมป์ไล่มาตั้งแต่ลาลิกาสเปนโกปาเดเรยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยูฟ่าซุปเปอร์คัพและสโมสรโลกนักเตะในแกนหลักทีมชุดดังกล่าวนะครับนอกจาก Messi แล้วก็นำมาโดยหลุยส์ซัวเรสเนย์ม่าร์อิเนสตาบุสเกตเคราร์ดปิเก้มันเลยทำให้ขุมกำลังชุดนี้ลงตัวและผลลัพธ์ที่ออกมาก็ตอกย้ำในความยอดเยี่ยมของพวกเขาได้เป็นอย่างดีณวันนั้นนะครับผม Messi ยิงไปซีซั่นเดียวห้าสิบแปดประตูจากการลงสนามทุกรายการ ห้าสิบเจ็ด นัดเรียกได้ว่าแม่งซัดมากกว่าจำนวนลงสนามและแน่นอนครับมาถึงช่วงปลายปีรางวัลบัลลงดอร์ก็ไม่ได้หนีเขาไปไหนเพราะว่าครั้งนั้นนะครับ Messi คว้ารางวัลบอลทองคำไปครองด้วยการรับเสียงโหวตมากมายถึง สี่สิบเอ็ดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ โมเมนต์ที่ แปด ซีซั่นที่พีคที่สุดในโลกเอาจริงๆถ้ากางสถิติการยิงประตูของ Messi มาพิจารณานะครับก็ต้องบอกว่าสิ่งที่ Messi ทำมันยอดเยี่ยมในทุกซีซั่นอย่างแท้จริงแต่ถ้าว่าจะหาซีซั่นที่โดดเด่นแบบหลุดโลกก็คงต้องยกให้ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผมเนื่องด้วยความสำเร็จ สี่ แชมป์และที่สำคัญคือเรื่องสถิติตัวเลขที่ Messi รังสรรค์ออกมาปีนั้นนะครับ Messi มันโหดเกินไปครับกระหน่ำไป เจ็ดสิบสาม ประตูพ่วงด้วย สามสิบสี่ แอสซิสต์จากการลงสนามทุกรายการไป หกสิบ เกมซึ่งมันก็เท่ากับว่าซีซั่นนั้นดาวเตะจากอาร์เจนตินามีส่วนร่วมกับประตูมากมายถึง หนึ่งร้อยเจ็ด ประตูแน่นอนว่าตัวเลขดังกล่าวมันดูเวอร์วังอลังการแต่นี่คือสิ่งที่ Messi ร่ายมนต์ออกมาให้แฟนบอลได้ชื่นชมณปีนั้นส่วนเรื่องรางวัลบอลลงดอร์นะครับก็สามารถคว้ามันมาครองได้สำเร็จจากคะแนนโหวต สี่สิบเจ็ดจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ทิ้งห่างอันดับสองแบบไม่เห็นฝุ่นซึ่งผลลัพธ์นะครับมันก็คู่ควรที่จะออกมาในแบบนั้นและต่อให้เวลาเดินไปข้างหน้าอีกนานแค่ไหนนะครับจากปีนี้จนถึงปัจจุบันและปีหน้ารวมไปถึงอนาคตข้างหน้าอีก สิบถึงยี่สิบ ปีก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะมีใครสามารถยิงได้ปีหนึ่ง เจ็ดสิบสาม ประตูต่อหนึ่งซีซั่นแบบ Messi ได้หรือไม่ โมเมนต์ที่ เก้า บัลลงดอร์หกสมัย Messi เป็นมนุษย์คนแรกของโลกที่ได้รับรางวัลบัลลงดอร์หกสมัยและนี่คือสิ่งที่เป็นเครื่องยืนยันได้อย่างยอดเยี่ยมถึงความเก่งกาจและความสามารถของเขาจากจุดเริ่มต้นเมื่อปี สองพันเก้า ที่ได้รางวัลบอลทองคำมาครองเป็นครั้งแรกจากนั้นนะครับผม Messi ก็เหมาทุกปีตั้งแต่ปี สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง รวมๆแล้วนะครับผม Messi ได้ครอบครองรางวัลบัลลงดอร์ติดต่อกัน สี่ ปีซ้อนเป็นนักเตะคนแรกที่สามารถทำได้แบบนี้แน่นอนว่าทุกรางวัลที่เขาเอาชนะใจคนลงคะแนนนะครับผมมันก็มาจากการทำผลงานที่ยอดเยี่ยมในสีเสื้อของบาร์ซ่าฉะนั้นนะครับผมอย่างที่เคยกล่าวไปว่ามันคือการเกื้อหนุนกันมากกว่า Messi ให้บาร์ซ่าและบาร์ซ่าเองก็ให้ความสำเร็จชื่อเสียงและเกียรติยศที่คู่ควรสำหรับ Messi โมเมนต์สุดท้ายจากลาอย่างตำนาน ตลอดระยะเวลากว่า สิบห้า ปีภาพที่เราคุ้นเคยมาตลอดนั่นคือลีโอเนล Messi กับการมีโลโก้บาร์ซ่าอยู่ที่อกทางด้านซ้าย เรายอมรับนะครับว่าจินตนาการไม่ออกและหาเหตุผลอะไรไม่ได้จริงๆที่ทำให้ทั้งคู่ต้องแยกจากกัน ซึ่งมันคงไม่มากเกินไปถ้าจะกล่าวว่า Messi เป็นมากกว่านักฟุตบอลคนหนึ่งสำหรับสโมสรถ้วยแชมป์มากมายหลั่งไหลมายังคัมป์นูได้ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะฝีตีนของ Messi ผู้นี้ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ Messi ตอบแทนให้กับสโมสรที่เชื่อมั่นในตัวเขา เชื่อมั่นในเด็กตัวเล็กๆ จากวันนั้นที่โรซาริโอที่บินข้ามน้ำข้ามทะเลมาเพื่อพิสูจน์ตัวเอง ไม่มีแฟนบอลบาร์ซ่าคนไหนทำใจรับได้กับการจากลาในครั้งนี้ ภาพที่แฟนบอลอาซูการาน่าร่ำร้องไห้กับฮีโร่ของพวกเขามันกระแทกใจ และมันก็สื่อออกมาเป็นความหมายทางภาษากายได้ดีที่สุดแล้ว ถึงแม้จะรู้อยู่ว่าสักวันก็ต้องมาถึง แต่ทว่ามันคงจะเร็วเกินไปกว่าที่จะตั้งตัวและทำใจยอมรับมันได้ สุดท้ายวีรกรรมที่ Messi ได้ทำไว้นะครับ มันคงจะเป็นตำนานเรื่องราวที่แฟนบอลจะหยิบยกขึ้นมาพูดถึงกันไปอีกนานแสนนาน ไม่ว่าจะเป็นทุกท่วงท่า ทุกลีลา ทุกประตู ทุกการหลอกของเขา จะถูกจดจำในฐานะตำนานของสโมสรแบบไม่มีวันลืม แฟนๆบาร์เซโลนาขอขอบพระคุณ Messi และนี่คือขอบสนาม TOP สิบ หากดูและชอบใจโปรดกดหัวใจให้เราด้วยนะครับ ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม